รวมรถมือ2 JK สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถเก๋งมือ2ตัวท็อปสุดนะคะ รถ TOYOTA ALTIS 1.8S ตัวท็อปค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 VVTi รุ่นพิเศษสีดำนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะในรุ่นค่ะทุกท่าน รถยนต์ปี 03 ค่ะ มีชุดแต่งจากโรงงาน สภาพสวยทั้งภายนอกและภายในนะคะ สมุดคู่มืออยู่ครบทุกเล่ม กุญแจรีโมทครบ 2 ชุด บอดี้สวยเดิมๆทั้งคัน หน้าหลังเดิมๆ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุด สติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ รถสวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมใช้เครื่องเดิมโรงงาน 1,800 ซีซี VVTi เครื่องยนต์แน่นๆ ไม่มีหลวม ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทเลยค่ะ เกียร์ออโต้เข้านิ่ม เปลี่ยนครบทุกเกียร์ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชาก ไม่ต้องรอรอบนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ตกหลุมไม่ดัง เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดังค่ะ ภาษีพรบปี 69 ไม่ขาดนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมทั้งคัน ไม่มีขาด หน้าปัดคอนโทรลไม่มีรอยแตกหัก เรือนไมล์ขึ้นครบปกติทั้งหมด วิทยุจอสองดิน ดูหนังฟังเพลงได้ เชื่อมต่อมือถือได้ด้วย เสียงดีด้วยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ Full Option เลยนะคะ ไฟหน้าออโต้ แอร์ออโต้ดิจิตอล มีม่านหลัง ระบบกันลื่น VSC Airbag ดิสเบรก4ล้อ ABS ไฟ Spotlight ชุดแต่ง หัวเกียร์ทรงกลมโครเมียม เบาะหนังแท้สีดำค่ะ รถสวยตลอดทั้งคัน สวยสไตล์เดิมๆนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ บอดี้สวยกิ๊บ ไม่เคยอุบัติเหตุ ไม่เคยชนหนัก ตะเข็บเม็ดอาร์คยังสภาพแบบเดิมโรงงานทุกจุด ภายในก็กว้างขวาง นุ่มนวล นั่งสบายและสภาพดีมากๆด้วยค่ะ ราคาคันนี้ 79,000 บาทนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งระบบ เลขไมล์ 250,000 กิโลเมตร เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบเลยเหมือนกันค่ะ เพิ่มความประหยัดเข้าไปอีกนะคะ ได้ทั้งเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซิน และติดแก๊ส LPG มาด้วยค่ะ สุดประหยัดเลยทีเดียว รถบ้านแท้ 100% เอาไปใช้ได้เลยนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับ ไม่ต้องเก็บงานเพิ่มเติมค่ะ ด้านเอกสารมีให้ครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด ราคา 79,000 บาท สนใจดูรถได้ตลอดที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ท่านไม่สะดวกไปรับรถมีบริการขับส่งให้ได้ทั่วไทย สามารถวิดีโอคอลให้ชมรถสดๆก่อนได้เลยนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อคุณเหน่งตามเบอร์โทรในคลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์เข้าไปได้นะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ